ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากินข้าวปากซอยร้านเดิมเมืองใหญ่วุ่นวายเหลือเกิน อยากเดินริมป่าชายเขา กรุงเทพรถมันก็ติด อยากมีชีวิตเบาๆตื่นมาได้ทำกับข้าวจากผักที่เราปลูกเอง ฝันอยากมีที่ดิน ทำกินไม่ไกลกรุงเทพไม่ต้องมีมากมายสบายหนึ่งไร่เศษเศษมีบ้านเล็กไว้คอยพักกายปลูกไม้เป็นอาณาเขต ลานหญ้าเลี้ยงสัตว์พร้อมเสร็จ มีเน็ตให้ดูออนไลน์
สวัสดีครับผมพี่วิทย์อีกครั้งนะครับ จากเพจ บ้านสวนวิวเขาและก็ออมที่ดินกับพี่วิทย์นะครับวันนี้
ฝันอยากมีที่ดิน
ผมมายืนอยู่ที่เฟส 11 ของโครงการบ้านสวนวิวเขานะครับก็
ทำกินไม่ไกลกรุงเท
ตอนนี้ก็โอนกันไปเกือบหมดแล้วแล้วก็หลายคนมาสร้างบ้านกั
พ ไม่ต้องมีมากมายสบายหนึ่งไร่เศษเศษมีบ้านเล็กไว้คอยพักกาย
นเยอะแล้วนะครับแต่ เดี๋ยวเราทยอยแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนๆในเฟสนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่คนแรกก่อนที่เขาเริ่มมา
ไม้เป็นอาณาเขต ลานหญ้าเลี้ยงสัตว์พร้อมเสร็จ
พัฒนาที่นี่เป็น
มีเน็ต
คนแรก
ให้ดูออนไล
นะครับสำหรับเฟส 11 ตอนนี้เราก็ยังมีที่เหลืออยู่ประมาณสัก
น์ วันหยุดศุกร์เสาร์อาท
2-3 แปลงนะครับถ้าใคร ชอบิ
ตย์
บริเวณตรงนี้นะครับก็ยังติดต่อเข้ามาได้นะครับก็จะไปติดตามกันเลยครับ
ได้ใช้ชีวิตชาวไร่ ตื่นเช้ารดน้ำต้นไม้ ออกกำลังกายได้วิ่ง หากมีชีวิตแบบนี้คงดีถ้ามันเป็นจริง ความคิดไม่เคยหยุดนิ่ง
ครับคุณตองวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนานา
บางสิ่งต้องลงมือทำ
ก็ ขอบคุณมากสำหรับ วันนี้ตื่นเช้าให้โอกาส ผมมาได้คุยกัน เมื่อคืนคงน่าจะดึก
กับช่างภาพ
<laughs> กับช่างภาพใช่ไหม ก็เป็นกิจกรรมประจำเนาะ
ครับ
ก็ พอดีวันนี้มาก็คือต้องการให้คุณต๋องคุณน้อยนาให้เพื่อนๆได้รู้จักแล้วก็ทำความรู้จักนิดนึงว่าคุณต๋องกับคุณน้อยนาเป็นใครมาจากไหนตอนนี้ทำอะไรอยู่
ครับผมก็ต๋องเฟส 11B นะครับก็รับราชการเป็นช่างโยธา
อ๋ออยู่ที่ไหนครับ
อยู่เขตบางแคครับ
ตอนนี้ก็คือบ้านที่กรุงเทพ
กรุงเทพ บ้านที่กรุงเทพ
อยู่ที่แถวบางแค
อยู่แถวบ้านทุ่งคุบางแคใกล้ๆกัน
อ๋อทุ่งครุ
ก็ประมาณ20โลไปกลับอะไรเงี้ยได้
อ่าก็
ครับ
จากนั่นมาถึงนี่กี่กิโล
163โล
163 โลแล้วคุณน้อยนาทำอะไรอยู่
หนูก็เป็นนายช่างโยธาเหมือนกันค่ะแต่ว่าของอยู่สำนักการโยธาค่ะของกรุงเทพมหานคร
ที่ที่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพแบบสองคนออกมาจะทำอย่างนี้
คือประเด็นน้อยหนาเขาอยากจะมีที
อืม่
สักที่เล็กๆเอาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกตามความคิดของเขาอะแต่ทีเนี้ยน้อยหนาเขาบอกว่าซื้อให้หน่อยซื้อกรุงเทพเนี่ยใกล้ๆเอาใกล้ๆบ้านก็ได้ที่กรุงเทพมันไม่ไหว
ครับ ครับ อืม
วาละ4-5 หมื่น
อืม
มันเกินเอื้อมข้าราชการนะครับเราซื้อไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
ก็เปิดโทรทัศน์ดูนั่นดูนี่ไปตามเรื่องตามราวก็พอดีเห็นพี่วิทย์ที่คีรีตากฟ้า
อ๋อ
ก็เอ้ยสวยว่ะบ้านมีเขามีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไปเจอคีรีอพาร์ตแล้วก็มาบ้านสวนวิวเขาเนาะ
มันไอ้นี่ครับมันต่อกัน
<laughs>
มันคลิปมันต่อเนื่องมาแต่คีรีตากฟ้ามันสวยแต่ทีเนี้ยผมว่ามันไกลสำหรับผมขับรถไม่ไหว
เออ อ่าอ่าอ่า พระรามสองมันต้องข้ามฝั่ง
ครับมันข้ามกรุงเทพก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง2
เออ
ชั่วโมงแล้ว
เออ
กว่าจะออกมานี่
ครับ
ก็เลยว่าพอดีว่าคลิปมันต่อเนื่องเขาไปเห็นที่นี่
อืม
น้อยหนาก็พอเห็นผมเห็นตอนดึกๆเห็นว่า4-5
เออ
ทุ่มอะไรเงี้ยผมก็ดูโทรทัศน์ของผมไปเรื่อย ตอนเช้าน้อยหนาก็ลงมาหิวข้าวหิวข้าวตามสไตล์เขาแหละ ตอน11 โมงผมบอกไปกินข้าวข้างนอกแล้วเดี๋ยวไปดู
อ๋อเห็นคืนนั้นแล้วก็มาเลย
มาเลย
เออ
ไม่เคยไปดูที่อื่นที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยดูที่ไม่เคยแต่ว่าเราก็ดูมาเรื่อยๆแต่เพียงแต่ว่า
<laughs> ไม่ ไม่คือมีความคิดว่าอยากได้ที่
อยากได้ที่ชอบเป็นคนชอบปลูกอะค่ะชอบดอกไม้ปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออปลูกต้นไม้ อ่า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 
ก็คืออยากจะแบบมีที่สักผืนหนึ่งเอาไว้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า แล้วพอ
ไอ้เรื่องคิดอะคิดมานานแล้วแต่ทีเนี้ยพอเห็นแต่ว่าไม่เคยไปดูที่ที่ไหนไม่
อ่า
เคยมาโทรถามไม่เคยอะไรเลย พอดูวันนั้นเสร็จก็ พอปุ๊บตอนเช้าก็ประมาณ11 โมงไม่เช้าแล้ว11 โมงปุ๊บ
อ่า
ผมก็โทรหา
ครับ
มีเบอร์ขึ้นก็เป็นโทรหาพี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
โทรพี่ก็บอกเข้ามาได้เลยมีคน
ครับ
ดูอยู่ support อยู่
อืม
กว่าก็ขับรถกว่าจะกินข้าวนู่นนี่มาถึงนี่ก็บ่าย 3แล้ว
อืมมาเจอใครมานะ
มาเจอพี่โน
อ๋อเจอโน
โดยพี่โน
ใช่ใช่
แล้วก็พี่
ก็พาไปดู
ตอนนี้
โอ
พี่โอ
ถ้าขับมาจากพระรามสองมาที่นี่เนี่ยใช้เส้นทางไหน
มันมาได้สองทาง
ทางนครปฐม
ทางนครปฐมและทาง
สุพรรณ
สุพรรณ
อ่า
มันมาได้ทั้งสองทางมันเท่ากันเลย
มันก็ใกล้กว่านะ ครับ
ระยะทาง160เท่ากันเลยก็จะมาทางสุพรรณ
อืม อืม
สุพรรณรถมันเจนี่หน่อย มันจะไม่ค่อยมีไฟแดง
อืม
ไฟแดงมันน้อยแต่ทางไอ้นครปฐมไฟแดงมันเยอะมาก
อืม
มันจอดรถมันเก่าไง
อืม
<laughs> เดี๋ยวลากเครื่องลากเครื่องก็เลยเอามาชอบมาทางนี้
<laughs> แต่ก็ไม่นานเนี่ยประมาณสัก2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงได้ประมาณครับ
ก็ขับสบายสบาย
ครับเรื่อยๆครับเปิด11เขาก็เลยพามาพี่วิทย์ก็แนะนำว่าแปลงนู้น
อ่า ตอน ครับ
ที่มันมีบ่อน้ำข้างๆบ่อน้ำ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยน้อยหน่าเขาไม่ชอบเขาก็อยากดูอีกหน่อยพอดีก็มาเจอแปลงนี้
อืมอืม อืม
แล้วทีเนี้ยมันมีทำทาง
ตอนนั้นยังไม่มีคนเลยใช่ปะ
ไม่ค่อยมีครับก็กำลังทำถนนทำอะไรอยู่ ทีเนี้ยจะไปดูแปลงนู้น
จะไปดูฝั่งทางโน้นไม่
แปลงเล็ก ไล่นิดๆอะไรเงี้ยจะได้ถูกลงหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
พอดีว่าเขาทำทางไปไม่ได้
อ๋อ
ก็เดินก็เลยว่าจะ
ก็เลยจอด
ต้องจอดตรงนี้นะ
เดินไป ก็เลยจอดตรงนี้ก็เลยดู ก็เลยบอกว่าแปลงนี้ก็ยังอยู่นะอะไรเงี้ย
ในตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ไปดูแปลงอื่นเลย
แล้วก็ไม่ได้ไปดูตรงไหนเลย
นะ
ไหนหนาก็ชอบเลย
คือมันต้องมี
จังหวะ
มันไม่มีเจ้าของของมันนะที่ดิน
เหมือนที่ดินเลือกเรา
เออเพราะว่า ถ้า
ไปก็ไปไม่ได้แมคโคร
เออ
เขากำลัง
ขุดอยู่อะไรเงี้ย
ขับรถไม่ได้อยู่
ทำทางอยู่อย่างเงี้ย
เออก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้และสุดท้ายก็ได้แบงค์นี้ไป
หยุดตรงนี้แล้วก็มาครั้งแรกแล้วก็จองเลย
เออ
เอาเลยแล้วก็ไป มาถึงนี่3 โมงกว่าจะดู ไปถึงนู่นก็5 โมงโกแต่อยู่นู่นก็ไปกับพี่โอก็ไปทำสัญญาที่นู่นแล้วก็
อืม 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 อืม
เริ่มเข้ามา
อืม
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา
หลังจากจองไปนี่มาทุกอาทิตย์เลยเหรอทุกวัน
ก็ไม่
ทำไมยังไม่ไปขนาดนั้น
แรกๆก็ไม่เท่าไหร่แต่
ห่างทิ้งไปกี่เดือนนะกว่าจะเริ่มมาทำ
อุ้ยมา2 อาทิตย์ก็ขุดบ่อแล้วค่ะ
เออใช่
อ๋อใช่ไหมสอง
เริ่ม
ใช่ค่ะ
อาทิตย์ก็ขุดบ่ออันนี้
สองอาทิตย์ก็เริ่มขุดบ่อแล้วค่ะ
ครับ
มีหลังจากขุดบ่อเสร็จตอนนั้นคุณน้อยหนาเริ่มทำอะไร ต่อ
ปลูกแฝกค่ะครั้งแรก
อืม
ปลูกเองค่ะค่อยๆแต่ตอนนั้นอ่ะดินมันแห้งแห้งมากเลยค่ะ
แข็งมาก
แล้วก็น้ำยังไม่มีต้องถือบัวรดน้ำค่อย
อ๋อแล้วมาทำเริ่มทำศาลาใช่ไหมครับตอนผมจำ
ศาลาซื้อเอาพอดีว่าไปเที่ยวอยุธยาไปงานแต่งเพื่อน
ครับ
ก็พอดีผ่านน้อยหน่าว่าแวะดูหน่อยก็เลยได้ศาลามา
ๆสลัด
เริ่มแรกก็ได้ศาลามาก่อน
แต่ว่าพอ เย็นมานี่
เย็นก็เย็นมานี่บรรยากาศดีเย็นสบาย
เย็น ลมสบาย
ห้องน้ำเนี่ยเท่มาก
เดิน ครับ
ผมเห็นแต่ภาพเอ้ยมันเหมือนของการ์ตูนแต่ว่าเมื่อวานเข้าไปข้างใน ก็ยิ่งน่ารักดีเพื่อนๆก็อยากจะ ซื้อ
45,000ค่ะ
45,000ก็คือเสร็จสรรพเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราต้องมาติดเองไหม
ยกเว้น สุขภัณฑ์
อ๋อสุขภัณฑ์กับ
สุขภัณฑ์ซื้อเอง
ของเรา
ระบบเขาทำทุกอย่างเลยค่ะ
ปั้นสด
อ๋อเขาทำสดที่นี่เลย
ทำสดที่นี่อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ45,000เราซื้อแค่สุขภัณฑ์
ใช่
กับไฟฟ้า
ครับ
กับระบบ
ที่นั่งเฉยๆนะ
กรุงเทพรถมันก็ติด อยากมีชีวิตเบาๆตื่นมาได้ทำกับ
เปลี่ยนมุมนั่งคุยกันนิดนึง <laughs> เอาตรงนี้สบายๆหน้ามิกกี้เมาส์เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยถ้าใครมาที่นี่เนี่ย
ก็เรียกปั้นเมื่อกี้เมาส์อะไร
บอกว่าบ้านมิกกี้เมาส์เนี่ยทุกคนจะรู้จักของเฟส11นะก็คือตอนนั้นเรามาทำอะไรได้แล้วเนาะมาปลูกต้นไม้มาอยู่ได้แล้ว
ก็ เริ่มปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นแต่ทีนี้ก็ โครงการเขาก็มีนะโครงการดีมีบ้านพักราคาถูกให้อยู่
อืมก็จองไว้ประจำเลย
นี่น่าจองก่อน ใช่ก็ประมาณวันอังคารวันพุธถ้าสมมุติว่าอาทิตย์นี้ว่าจะมาแล้ว
เออ
ก็จะโทรจองเลย
อ่า
ครับ
แต่จะไม่จองแบบว่าจองไว้ก่อนล่วงหน้าจะไม่จองอะค่ะคือจะจองในช่วงอาทิตย์คือก็เปิดโอกาสให้คนอื่นจองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าอ่าอ่ากี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่ม
หก
มาที่นี่
6 เดือน
หกเดือน
ก็คือพฤศจิกาปีที่แล้ว
6-7 เดือนเพราะเราเริ่มมา
ก็เริ่มมาจริงก็ประมาณธันวานะ
ไปปลายกลางกลางธันวาได้มาพัก ได้มา
ได้มาพักได้มาเจอเพื่อนบ้านเงี้ย
ได้มาเจอเพื่อนมาเจอเพื่อนดีๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพื่อนที่แนวคิดเหมือนกันความคิดเหมือนกันมันก็เลย เป็นความสนุกมันก็เลยเป็นความอยากมา
พอวันหยุดก็เปลี่ยนจากที่ทำงานมาอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะก็คือทุกคน
ใช่
จะทำงานแตกต่างกันและทีเนี้ยพอมาเจอพอเสาร์อาทิตย์มาก็จะทำอะไรที่มันเหมือนกันนะคะปลูกต้นไม้
อ่า
ทำสวนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกลงมานี่เพื่อจะสร้างบ้านพักผ่อนหรือ
อ่า
<laughs> ไว้
ว่า
แรกๆค่ะแรก
ไว้เหนื่อยกว่าเดิม
เหนื่อยกว่าทำงาน
ๆเหนื่อยกว่าทำงานค่ะแต่มีความสุขมันก็จะเหนื่อยทีแรกอะค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่ทำตอนเนี้ยมันถ้าไอ้รอเกษียณรอไอ้เนี่ยมันไม่ไหวไม่ไหวจะทัน
มันไม่ทันเนาะ มันไม่ทัน
อายุก็จะเยอะก่อน
เยอะๆแล้วก็ ทำไม่ไหวแค่นี้ยังโอ๊ยโอ๊ยเลย <laughs> ขุดดินขุดอะไรยังแบบโอ้โห
<laughs> ผมเข้าใจคุณต๋องคุณน้อยหนาอีกกี่ปี เกษียณ
โอ้โหอีกสิบกว่าปีครับ
10 กว่าปี
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่กะคิดว่าไม่รอถึงเกษียณหรอก
โอ้ย
กะสัก55อะไรอย่างเงี้ยพอละ
นี่เพื่อนและเพื่อนบ้านมาแล้วเป็นไงมั้งนอกจาก ตรงนี้แล้ว
โอเคค่ะ
ได้รู้จักกันทั้งหมดเนี่ย
อุ้ย
ก็ผ่านไปผ่านมาก็ทักทายเพราะว่า
ไปผ่านมาก็มีแวะทักทายค่ะ
เหมือนจะเป็นเส้นมันจะเป็นเหมือนเป็นเส้นเมนไงใครมาก็จะแวะดูหรือว่า
ครับ
ทักทายกันก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้จัก เกือบหมดนะครับ
อืม ครับ ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องบ้านเลย
อืมครับ
คือ
บ้านอ่ะก็ต่อเนื่องจากไอ้พอได้ห้องน้ำได้มาพักแล้วทีเนี้ย
อ่า
ความคิดมันเยอะมากเลยเรื่องบ้านเนี่ยมันคิดไว้เป็นบ้านแฝดแบบเนี้ยแต่ว่าจะเป็นประกบกันมันจะเป็นหลังใหญ่
อ่า ครับ
แต่ทีเนี้ยเงินน้อยก็เอาทำทีละครึ่ง
อ่าแต่ห้องน้ำเราแยกออกไปข้างนอกใช่ไหม
แค่มีห้องน้ำมีอะไรก็โอเคครับอันนั้นเผื่อเพื่อนเผื่อ
ในนี้ก็มีห้อง
ชาวบ้าน
อ๋อในนี้ก็มีห้องน้ำ
ในนี้ก็มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำ
อยู่แล้ว
ห้องหนึ่งข้างนอกสำหรับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เผื่อเนี่ยอย่างใครเข้าห้องน้ำมาทำงานมาปลูกผักปลูกหญ้าอะไรเงี้ยยังไม่มีห้องน้ำเข้าลำบากผู้หญิงอ่ะ
อ่าก็ตรงโน้นได้เลย
ก็ให้มาเข้าได้เลย
เผื่อนะอันนี้งบประมาณเท่าไหร่ได้ครับหลังขนาดเนี้ย ถ้าเพื่อนๆอยากจะสร้าง
จริงๆจริงๆนะถ้าสมมติไม่ใช่สเปคเท่าผมเนี่ย
ครับ
ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงวัสดุเขาอ่ะก็ประมาณ180,000 190,000
หลังเนี้ยนะ
หลังเนี้ยครับกว้าง4 คูณ 6
4 คูณ 6 24 ตารางเมตร
ครับแล้วก็
แล้วก็ยังไม่รวมระเบียง
ระเบียงก็3 คูณ 6
6 3 18
แต่ว่ามี terrace ตรงนี้ออกมาก็ประมาณ70-80 เซน
อ่า
ก็ประมาณนี้หน้าหลัง
ครับ
ด้านข้างก็มีออกไป70-80 เซน
อันนี้คือ
ซึ่ง
ไอ้180,000นี่คืออันนี้คือเบื้องต้น
เบื้องต้นไอ้วัสดุตกแต่งก็คือหลังคาเมทัลชีต
ถ้าตามของเขา อืม
ไม่มีตัวนี้อะไรเงี้ยหน้าต่างธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับประตูเป็นประตูเปิดธรรมดาอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืม
ซึ่งก็เป็นสเปคทั่วไปก็อยู่ได้แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องการวัสดุที่ดีขึ้น
ครับ
ก็เบ็ดเสร็จหมดน่าจะประมาณ250,000ได้ครับ
250,000ก็เราอาจจะเปลี่ยนพวกกระเบื้อง
เปลี่ยนกับเพิ่มกระเบื้องหน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่างนี่น่าจะแพงอยู่นะแค่ต่าง
หลายบาทอยู่
เปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยน
<laughs>
ประตูบานเลื่อน
ประตูบานเลื่อนอะไรค่ะเปลี่ยนพื้นจากของเขาเป็นพื้นกระเบื้องยางธรรมดาของหนูก็เปลี่ยนเป็นแกรนิโต้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ครับก็จะแพงพวกนี้ขึ้นมา
เปลี่ยนวัสดุตกแต่ง
250,000ก็ได้พื้นที่ข้างในมีห้องน้ำในตัว
ครับ
อะไรเรียบร้อย
เปลี่ยนหลังคาจากเมทัลชีตเป็น UPVC อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นพลาสติกมันก็จะไม่ร้อน
อ๋อ
ไม่ร้อนไม่ดังเวลาฝนตกไม่ดัง
อ่าอ่า
แล้วก็สร้างเร็วแป๊บเดียวเพราะว่ามันเป็นกึ่งน็อกดาวน์ จะเป็นงานโครงเหล็กแต่ว่าทำที่นี่แล้วก็ไม่ใช่งานยกมาเป็นเทฐานเทอะไรขึ้นที่นี่
อืม เท ฐานเทอะไรที่นี่ คือแต่ละคนแปลกอ่ะเพราะว่า เข้าใจว่าที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยแต่ละคนก็หลังหนึ่งทำไมต้องมาซื้อที่เสร็จแล้วมาสร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่
ปีแล้ว
เห็นไหม
เป็นความฝันไงว่าบ้านจะต้องเป็นอย่างเล็กๆอย่างนี้แล้วก็อาจจะเป็นเหมือน มีหลังนึงเดินต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยเดินไปห้องน้ำเป็นทางเดินเป็นต้นไม้ครึ้มๆอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นความฝันของเขาเพราะว่าอย่างกรุงเทพเนี่ยออกไปเนี่ยมันเห็นต้นไม้ของเราจริงแต่ว่า
อ่า ครับ
รอบด้านมันก็เป็นตึกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแต่ที่เนี่ยคือมันโล่ง
เออ ครับ
มองไปก็เป็นทิวเขา360เลยที่เนี่ยผมมันชอบฝั่งนู้นมากกว่าที่มันเป็นทิวตลอด
เออนี่ อ๋อเนี่ยมันรอบ
ใช่
รอบหมดเลยนะเออ
ใช่ แต่ตอนมาซื้อไม่เห็นนะเพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนหน้าหนาวจะหนาวหนาวแล้วมันก็เป็น
เหมือนหมอก
หมอกหมอก
เออเออเป็นหมอกหมอกที่กรุงเทพเนี่ยบางทีลม
อืม
มันกั้นบ้านคนอื่นมากั้นลมอะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้ลมดีมากค่ะ
อืมเนี่ยลมพัดตลอดไม่ได้ไปคุยกับน้องคนหนึ่งว่าเออผมอะปลูกป่าบอกดีนะปลูกป่าเพราะว่ามันเหมือนกับเราเป็นการทำบุญที่ใหญ่อะเราให้ชีวิตกับสิ่งมีชีวิตอีกเยอะแยะเลยคืออะไรแล้วเขาก็พูดถึงว่า เนี่ยพอเราปลูกต้นไม้อย่างนก มาทำรัง แล้วก็ออกไข่ออกลูกมีชีวิตเกิดขึ้นจากบริเวณป่าที่เราปลูก เออมันก็เป็นเรื่องที่น่าจะดีจริง
อืม
ต้นนั้นก็3-4ลังอะค่ะต้นนั้นค่ะ
ๆใช่ใช่มันออกไข่สัก
อย่างครับเพิ่งมาทำ
จะได้เริ่มให้ชีวิต กับนกพวกนี้แล้วอ่ะ นี่ขนาดว่ายังไม่นั้นเท่าไหร่แต่ถ้าผ่าน3 ปีไอ้พวกเนี้ยมันก็จะโตไปทั้งหมด
ไอ้ที่นี่ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเอาไม้ล้อมมาลงเพราะว่า เราอาจจะต้องเหมือนใช้เงินหน่อย เพียงแต่ว่าจะเอาต้นเล็กเนี่ยมันก็ยังไม่ทันแต่ต้นเล็กเนี่ยก็เป็นอนาคตที่เราเตรียมไว้อยู่ว่าเราเดี๋ยวเราค่อยๆปลูกต้นเล็กค่อยขึ้นมา
อ่า
แต่ตอนนี้คือเราต้องการร่ม
ครับ
เราก็เลยต้องเอาไม้ล้อมมาลง ว่าจะ
แล้วฝั่งนี้มีเมื่อกี้กลับไปที่คำถามว่าคุณน้อยหน่ามีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมฝั่งนี้
โอ้ยฝั่งมีเยอะแยะค่ะฝั่งนี้จะเป็นโซนต้นไม้ที่แบบเป็นพวกผลไม้
ที่ทำอยู่ กินได้
กินได้ที่แบบว่าเราเริ่มปลูกตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็คือจะไม่ได้เอาไม้ล้อมทั้งหมด
อ่า อ่าอ่า อืม
ก็จะเอามีโซนฝั่งนี้จะเป็นที่แบบไม้ที่ปลูกมาใหม่
อ่าเห็นตรงนี้ทำขนาดนี้แล้ว ทำไมยังจะซื้อเพิ่มเพราะว่าคุณน้อยหน่าไปซื้อ11D อีกแปลงหนึ่งตั้งไร่ครึ่งใช่ไหม
อ๋อใช่ ใช่ค่ะ
อันนั้นคือจะเป็นป่าจริงๆปลูกเป็นป่าเป็น หน่อไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่
อ๋อ
ก็ไม่ใช่แบบเป็นรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าอันไหนที่เอ้ยเราอยากจะปลูกฝั่งนู้นเราก็จะไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
คือบ้านก็พักนี่แล้วก็เดินไปทำอะไรเงี้ย
ก็นิดเดียวนะ
ครับ
เดินเดินได้ออกกำลังกายไปปลูกต้นไม้
ก็ ของที่นี่ดีนะครับมีให้ผ่อนมีอะไรด้วย
ผ่อนมันก็ต้อง
มีดอกเบี้ยมีอะไรเ
มีดอกเบี้ยบ้าง
ใช่
พราะว่ามันก็ธรรมดา
เพราะว่าราคาที่ดินมันก็ขึ้นตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ามาหมดแล้วเนาะไฟฟ้า
ใช่ไฟฟ้าน้ำถนน
น้ำ อืม อืม
ไฟโซลาร์เซลล์มา ที่นี่เขา เหมือนในเนี่ยผมว่าที่นี่ข้อดีของที่นี่คือ ไม่ยังไม่ทิ้งกัน เหมือนขายที่ดินเนี่ยแต่ว่าทำเหมือนโครงการจัดแบบบ้านจัดสรร
อ่า
มีคนดูแลมีนู่นนี่นั่น ถือว่ามันจะไม่พร้อมสับ100%แต่ว่า ดีกว่าโครงการอื่นที่แบบขายแล้วก็ขายเลยหายเลย
แล้วได้ไปร่วมตักบาตรเพื่อนๆบ้างไง
อ่า
ได้สองสามครั้งแต่ว่า พอดีหลังๆเนี่ยมันไม่ได้ซื้อของไงไม่ได้ซื้อของเตรียมมาแต่หลังจากนี้น่าจะและเพราะว่ามีตู้เย็นมีอะไรเงี้ย
อ่า ครับ เราเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ
เอาครับ
ใช่
อ่า
มันก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับทุกวันอาทิตย์
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวกิจกรรม ปีนเขากับพวกผมบ้าง
น่าจะได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องชวนพี่ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่อยาก
ไม่แต่ว่าต้องหาวันอากาศดีๆถ้าร้อนมันก็ไม่น่าขึ้นเท่าไหร่วันนั้นไปเนี่ยบรรยากาศดีมากเราขึ้นไปข้างบน
ปีน
เออ
เออ แต่ตอนนี้รู้จักกันเกือบทุกแปลงไง ที่เพื่อนเพื่อนในเฟส11
อาจจะจำชื่อไม่ได้อาจจะ
อืม
ลืมอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นคุ้น
แต่ว่าเวลามาก็จะแวะทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะเป็นพี่รถตู้อย่างเงี้ยเรียกว่าพี่รถตู้ตามที่สิ่ง
แบบว่า
แปลงไหนพี่รถตู้เนี่ย
ที่เราเห็น สุด
11D นะ
ที่ไกลบ้านดำๆอะครับที่มีรถแคมปิ้งอ่ะ
อ่าอ่า อ่า11
อย่าง
11D อ่ะ
อย่างบ้านนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้บ้านผมก็เรียกพี่รถแดง
พี่รถแดง
อ่า อ๋อไม่รู้มีอะไร จะเสริมเพิ่มเติมไหมผมก็ไม่มีคำถามละ
ก็ขำๆอันหนึ่
ค่ะ
<laughs> อ่า
งก่อนจบอะเนาะก่อนปิด
ครับ
วันนั้นลมแรงลมแรงมากพัด ทุกสิ่งทุกอย่างปลิวหมด
ครับ
บ้านพี่อู๊ดซื้อถัง 2,000 ลิตรมาสองถัง
ยังไม่ใส่น้ำ
อ่า
ยังไม่ใส่น้ำ
โอ้มันคงไปไหน
ปลิวปลิวไปสุดนู่นสุดรั้วเลยพี่อู๊ดบอกช่วยเก็บให้หน่อยน้อยนาอยู่คนเดียวไปกิ้งอยู่สอง
อ่า <laughs>
ยิ่ง
กิ้งมาคนเดียว
แต่มันไม่หนักค่ะ
แต่ก็ช่วยเหลือกันนะถ้าวันไหนทำได้ก็เราก็ทำกันนะ
แต่ก็เห็นในไลน์กลุ่มก็มีคุยกันว่าคนนั้นไม่มีมาช่วยรดน้ำต้นไม้ให้คนนี้หรือใครไปซื้ออะไรได้ถูกๆก็แบ่งกัน
ครับ
เรา
ก็เป็นชุมชนที่น่าอยู่
อืม
ชุมชนที่อบอุ่นนะครับ
อืมแต่เราก็มีกลุ่มของอันนี้ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งกลุ่มของสมาชิกบ้านสวนวิวเขาเนาะในกลุ่มของ Facebook ซึ่งทุกคนก็ สามารถเข้าไปแชร์ถ้าว่า มีอะไรดีๆเทคนิคการปลูกต้นต้นไม้ทำอะไรสวยๆก็มาแชร์กัน
ก็มีอะไรนะมีอะไรดีๆมีนู่น แต่อย่างของผมเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าอยากได้ข้อมูลหรืออะไรอย่างเงี้ยขับผ่านมาแวะเข้ามาได้นะครับไม่ได้ปิดกั้น
อ่า อ่า
ห้องน้ำหรือ
น้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อะไรเงี้ยเ
ได้ค่ะ
ใช้ได้เลย
ข้ามาใช้ได้ อยากบางทีอยากอาบน้ำอยากอะไรเงี้ยบางทีทำสวนแล้วห้องน้ำมันไม่มีห้องน้ำเงี้ยจะขับรถกลับบ้านมันร้อนมันเหนียวตัวเงี้ยก็มาอาบได้ครับ
อ่า ก็
เอออีกอันหนึ่งตอนเนี้ยมันบ้านมันยังไม่มีเลขที่
ครับ
เวลาส่งของเนี่ยก็ถ้าสั่งของมาจาก Shopee Lazada อะไรเงี้ย
อืม
ก็บอกว่ามาส่งที่นี่ได้
บ้านมิกกี้เมาส์
บ้านมิกกี้เมาส์เขาก็จะมาทิ้งไว้
ใช่
มาถึงเลยนะบอกบ้านมิกกี้เมาส์
มาทิ้ง
ใช่ค่ะ
คนส่งเขารู้เรื่องแล้วเขารู้ที่แล้ว
ใช่
แต่ว่า ไม่รับประกันว่าหายไม่หายนะแต่ผมว่าผมก็ไม่อยู่เหมือนกัน
อ่า อ่า
ไอ้ผมก็สั่งมาทิ้งไว้เหมือนกัน
โอเค
ครับผม
งั้นก็ ได้เวลาคุยกันเยอะรบกวนเวลาทั้งน้อยหนามีอะไรจะฝากเพิ่มเติม
ก็ถ้าเพื่อนบ้านผ่านมาก็แวะมาทักทายแวะมาคุยกันได้อะค่ะ
นะครับ
เราจะได้แบบว่ารู้จักกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณมากสำหรับเวลาครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับ
ปลูกไม้เป็นอาณา หนึ่งสองสาม ลานหญ้าเลี้ยงสัตว์พร้อมเสร็จ มีเน็ตให้ดูออนไลน์